สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเชอร์นะคะสำหรับวันนี้ก่อนอื่นต้อง Merry Christmas นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการฝึกโยคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็สุขสมหวังทุกอย่างอย่างที่ตั้งใจไว้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะ เราจะมาฝึกโยคะในวัน Merry Christmas ของเรานะคะ ในวันคริสต์มาสนี้ใครไม่ได้ไปไหนต้อนรับลมหนาวนะคะ มาค่ะ เรามายืดเส้นยืดสายนะคะ พร้อมกับเพิ่มธาตุไฟในร่างกายต้อนรับลมหนาวนะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถสนับสนุนช่องครูนะคะ โดยการกดปุ่มหัวใจ Super Thanks ด้านล่างได้เลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับวันนี้นะ มา นั่งขัดสมาธิสบายค่ะ ไปเลยค่ะ ประสานมือด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าวัดมือขึ้น ยืดอกเยอะๆค่ะ ยืดแขนเยอะๆเลยผลักแขนไปด้านหลัง หายใจออกวาดมือลงค่ะ ครั้งที่หนึ่งไปหายใจเข้าวาดขึ้น หายใจออกลงสอง ไปหายใจเข้า หายใจออกสาม ไปเข้าขึ้น วาดเยอะๆเลย ออกลงสี่อีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกวาดลงห้ายืดด้านข้าง วางมือซ้ายชูมือขวาหายใจเข้า ออกเอนตัวสะโพกยังติดพื้น หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลงค่ะสอง ไปหายใจเข้า หายใจออกลงสาม หายใจเข้าขึ้น ออกลงสี่อีกครั้งหนึ่งเข้า หายใจออกลงห้าสลับข้างค่ะไป วางมือขวาชูมือซ้ายหายใจเข้า หายใจออกลงหนึ่ง ไปเข้าขึ้น ออกลงสอง หายใจเข้า ออกลงสามไปเข้า ออกลงสี่สุดท้าย ไปลงห้าโอเค ยกตัวกลับขึ้นมาปรับท่าได้เลยค่ะ นั่งทับส้นเท้าค่ะ เตรียมยืดแข้งนะมา หายใจเข้าลึก ไปค่ะ หายใจออกค่ะ ยกเข่าขึ้นหนึ่งหายใจเข้าวางลง ออกไปสองหายใจเข้าวาง ออกสามไปเข้าวาง ออกสี่สุดท้ายค่ะ หายใจเข้าวาง ออกห้าโอเค มาท่าคลานเลยค่ะ ข้อมือหัวไหล่ตรงกลางนะคะ เข่าสะโพกตรงกลางไปเท้าลาไป หายใจเข้า หย่อนท้องลงตามองตรงไปด้านหน้า หายใจออกโก่งหลังสูงสูงข้างชิดอกค่ะ ไปหายใจเข้าหย่อนท้องลงตามองตรง หายใจออกไปโกงหลัง 2ไปหายใจเข้าหย่อนท้องลงตามองตรง หายใจออกโกงหลังไป 3หายใจเข้า หายใจออก 4ไปเข้า ออกไป 5หายใจเข้า หายใจออกไป 6เข้า ออก 7ไปหายใจเข้า หายใจออก 8เข้า ออก 9สุดท้ายค่ะหายใจเข้า หายใจออกไป 10หายใจเข้ากลับมาค่ะเหยียดขาซ้ายไปให้สุดนะคะขวาตามแพลงเก่งตัวไว้หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะโด่งสะโพกสูงเลยโอ้ยครูขอเลื่อนแมทก่อน โด่งสะโพกสูงนะคะเหยียดไป downward facing dog หายใจเข้าโยกตัวกลับมาเป็น plank ออกกลับไป downward facing dog 2ไปหายใจเข้า เกร็งตัวไว้ หายใจออกไป 3หายใจเข้า ไปออก 4เข้า ออก 5ไปหายใจเข้า หายใจออกไป 6เข้า ออก 7หายใจเข้า หายใจออก 8ไป 9สุดท้ายค่ะหายใจเข้ากลับมา หายใจออกไป 10โอเค วางเข่าลงพัก Child Pose นะคะพักข้อมือนะคะ หงายมือเอาไว้ค่ะวางหน้าผากแตะพื้นได้เลยผ่อนคลายหายใจเข้าลึกออกยาว 3 2แล้ว 1โอเคกลับมาท่าคลานก้าวเท้าขวาขึ้นมาด้านหน้าเลยข้างข้อมือขวา ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยกแขนขึ้นระดับหัวไหล่เลยค่ะหายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะกดสะโพกลงพร้อมวาดมือขึ้นยืดอกไว้ หายใจเข้ากลับขึ้นมา หายใจออกค่ะป่ายืดอกไว้ 2หายใจเข้า หายใจออกไป 3หายใจเข้า หายใจออก 4 หายใจเข้ากลับมา หายใจออกกดไป 5 แล้วค้างไว้นะ หายใจเข้าลึก ออกยาว 3 2 และ 1 โอเค กลับมาค่ะ สลับขาเลย ก้าวขวากลับไป ก้าวซ้ายขึ้นมาถึงมือ ยกตัวขึ้นค่ะ ยกแขนระดับหัวไหล่ หายใจเข้า หายใจออกไป กดสะโพกลงยืดอกผลักแขนไปด้านหลังเยอะๆ ไปน้ำหนักนะคะ จะทิ้งลงที่สะโพกนี้นะ หายใจเข้ากลับขึ้นมา หายใจออกไปครั้งที่สอง หายใจเข้า ออก 3 ไปเข้า หายใจออกไป 4 สุดท้ายหายใจเข้า หายใจออกลง แล้วค้างไว้ หายใจเข้าลึกออกยาว 3 2 และ 1 โอเค ยกตัวกลับมาก้าวซ้ายเลย มาเหมือนเดิมค่ะ คลาน ไปอีกเซตหนึ่ง เราจะขั้นด้วยท่านี้นะคะ สร้างความแข็งแรงแกนกลางลำตัว คลานเสร็จก้าวซ้ายไป ขวาตามล็อกตัวไว้แพลง หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะโยกกลับไป Downward facing dog 1 หายใจเข้ากลับ หายใจออกกลับไป Downward facing dog 2 หายใจเข้าแพลงเกร็งตัวเกร็งท้อง หายใจออกไป 3 หายใจเข้า ออกไป 4 เข้า ออก 5 ไป หายใจเข้า หายใจออก 6 เข้า ออก 7 8 หายใจเข้าค่ะ หายใจออกไป 9 สุดท้าย หายใจเข้า หายใจออกไป 10 โอเค วางเข่าลงพักชายโพสเช่นเคย หงายบ่ามือ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกออกยาว 3 2 โอเค หายใจเข้าค่ะ กลับขึ้นมาเลย มา ขึ้นมาในท่าคลานเหมือนเดิมนะ ไป ขึ้นมาท่าคลานเหมือนเดิม หายใจเข้านะคะ ยกขาซ้ายขึ้นไปตั้งฉากแบบนี้เลยค่ะ และเบลส์ขึ้นด้านบนค่ะ เหมือนถีบเอาเท้าดันอากาศขึ้นไปด้านบนแบบนี้ และล็อกตัวเอาไว้นะคะ ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้ว 10 โอเค สลับข้างค่ะ ไป และขึ้นเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้ว10โอเค วางลง ไปพักชายโพสหงายมือค่ะพักข้อมือไว้ หายใจเข้าลึกออกยาว3 2โอเค กลับมาค่ะทีนี้เราจะตั้งศอกไว้นะคะ ตั้งศอกแทน แล้วก็เอามือจับศอกวัดระยะความห่างนะคะแล้วก็คลายมือมาประสานมือไว้ด้านหน้าค่ะ เมื่อได้ท่านี้แล้วเหยียดขาซ้ายไปสุดขวาตามค่ะ หายใจเข้าลึกเหมือนจะแพ้งแต่ไม่เชิงแพ้งนะคะเพราะหายใจออกเราจะโด่งสะโพกกลับไปค่ะเกร็งหัวไหล่ไว้เกร็งตัวเกร็งท้องไว้นะคะหายใจเข้ากลับขึ้นมา บ่ายหายใจออก2หายใจเข้า3บ่ายเข้าออก4กดศอกดันศอกไว้นะ5 6 7 8 9สุดท้ายค่ะ โอเค วางเข่าลงเบาๆคลายเลยหงายมือไปเหมือนเดิมนะคะ หงายมือเหมือนเดิม พักหัวไหล่หายใจเข้าลึก ออกยาว3 2แล้ว1โอเคค่ะกลับมาค่ะทีนี้ปรับตัวนอนคว่ำเลยค่ะ ปรับตัวนอนคว่ำนะคะนะ เราเหยียดมือไปด้านหน้านะ เวลาจังหวะหายใจเข้านะคะให้เรา ยกตัวนะคะหอมกับดันศอกมาด้านหลัง1และเหยียดกลับไป หายใจเข้ายกขึ้น ออก2ไปหายใจเข้า ออก3หายใจเข้ายกดันศอกมาชิดตัว หายใจออกคลายออกไป4หายใจเข้า ออก5ไป6หายใจเข้าขึ้น ออก7ไป8ไป9สุดท้ายค่ะ โอเค10คลายค่ะทีนี้วางนะคะ ฝ่ามือข้างลำตัวนะ หายใจเข้านะหมุนหัวไหล่และโยกตัวดันตัวให้สุดแขนเลยนะคะ ทิ้งตัวไปสบายๆไม่ห่อไหล่แบบนี้นะคะให้เรายืดไหล่เอาไว้ และค้างไว้เลยค่ะหายใจเข้าลึก ออกยาว หายใจเข้าลึกอีกทีหนึ่งหายใจออกนะคะค่อยๆลดศอกลงมาหนีบข้างตัวช้าๆปล่อยตัวลง โอเค ปรับท่านอนตะแคงได้เลยค่ะมา เรามานอนตะแคงกัน ทีนี้เราจะตั้งศอกไว้นะคะวันนี้เราไม่นอนราบนะเราตั้งศอกค่ะ ศอกสะโพกตัวขาเป็นแนวระนาบเดียวกันหัวไหล่ไม่ห่อแบบนี้ยืดขึ้นนะคะหัวไหล่ยืดขึ้นนะ ปลายขาเตะขาด้านข้างได้เลยยกขึ้นเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้ว10โอเค เตะขาไปด้านหน้าค่ะ1 2ล็อกตัวไว้นะ3 4 5 6 7 8 9แล้ว10โอเคกลับมาหายใจเข้านะคะยกขาขึ้นมือเหยียดล็อกศอกยืดศอกไว้แบบนี้นะคะเกร็งตัวไว้แล้วค้างค่ะ5 4 3 2โอเคคลายขาลงได้เลยสลับข้างไป ตั้งศอกค่ะ ศอกสะโพกขาเป็นแนวเดียวกันเกร็งตัวขึ้นยืดไหล่ไว้ไม่ห่อนะ ปลายเตะขึ้นเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้ว10เตะไปด้านหน้าต่อเนื่อง1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้ว10โอเคหายใจเข้ายกขาขึ้นค่ะจับขาค้างไว้เลยค่ะ5 4 3 2แล้ว1โอเควางขาลงได้ ปรับตัวนอนหงายเลย ปรับตัวนอนหงายไว้นะคะ มา ปรับตัวนอนหงาย นอนกอดเข่าไว้สองข้างเลยค่ะหายใจเข้าลึก ออกให้ยาว หายใจเข้าลึก ออกยาว3 2โอเคค่ะวางฝ่าเท้าลงค่ะแยกขาเท่าสะโพกนะคว่ำมือข้างตัวหายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้นหายใจออกวางลง1ไปเข้าขึ้น ออกลง2เข้าลง3ไป4 5 6หายใจเข้าขึ้นออกลง7ไป8 9และ10ค้างไว้นะคะยังไม่ต้องเอาลงนะหายใจเข้าลึกออกยาวค้างไว้เลย10 9 8 7 6 5 4 3 2แล้ว1โอเควางลงหายใจเข้ายกขาขวาขึ้นออกหมุนเป็นวงกลม1เข้ายกขึ้นออกลง2ไป3 4 5 6ไป7 8 9สุดท้ายค่ะ10โอเคสลับข้างหายใจเข้าขึ้นออกหมุนไป10 9 8 7 6 5 4หายใจเข้าขึ้นออกลง3ไป2และ1โอเค มาค่ะแยกเข่าฝ่าเท้าประกบมือประสานฝ่าเท้าแล้วค้างไว้เลยค่ะหายใจเข้าลึก ออกยาวค่ะยกขาขึ้นมานะให้มือมาตรงกับหัวไหล่นะคะ และผ่อนคลายสบายไม่ต้องเกร็งเลย หายใจเข้าลึกออกยาวคูดาว เบิร์นซับกระชันนะคะ เบิร์นแบบกระชับกระชับนะคะสั้นๆเรียกเหงื่อได้เลย หายใจเข้าลึกออกยาว ไปค่ะแยกเข่ากว้าง แยกฝ่าเท้าออกมานะคะให้ข้อเท้ากับหัวเข่าตรงกันค่ะแล้วค้างไว้ไม่ต้องเกร็งไหล่นะคะปล่อยไหล่ไปสบายๆเลย หายใจเข้าลึกออกยาว3 2แล้ว1โอเคฝ่าเท้าขวาไว้บนเข่าซ้ายค่ะกอดขาซ้ายไว้หายใจเข้าลึกหายใจออกกอดเข้ามาชิดตัวแล้วค้างไว้ค่ะ5 4 3 2โอเคคลายสลับขาค่ะไปฝ่าเท้าซ้ายไว้บนเข่าขวามือประสานไว้หายใจเข้าลึก ไปหายใจออกกอดเข่า หายใจเข้าลึกออกยาว โอเคคลายมา หายใจเข้าค่ะเหยียดขาขึ้นนะคะมือจับขาไว้หายใจเข้าลึกใครไม่ไหวงอขานิดนึงได้นะ หายใจออกค่ะ ยกขามาใกล้ตัว ยืดค้างไว้3 2โอเคคลายขาได้เลย ไปจบสุดท้ายท่าบิดขี้เกียจของครูนะคะบิดตัว ฝ่าเท้าซ้ายแตะต้นขาขวากางแขนออกไปหายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะล้มเข่าบิดตัวไปค่ะ5ปล่อยสบายๆเลยนะคะ4 3 2และ1คลายสลับค่ะ ไปขวาแตะหายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะบิดตัวไป หายใจเข้าลึกออกยาว3 2แล้ว1โอเคมานอนตะแคงเลยค่ะ และค่อยๆนะคะปรับตัวลุกขึ้นมานั่งท่าขัดสมาธิช้าๆได้เลยไป มานั่งหลังตรงประสานมือไปหมุนหัวไหล่ไปด้านหลังหมุนฝ่ามือไปด้านหลังหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะลดมือลง ครั้งที่2หายใจเข้าวาดขึ้น หายใจออกลงสุดท้ายค่ะไปหายใจเข้าวาด แล้วหายใจออกลดมือลงเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะ Merry Christmas ต้อนรับปีใหม่นะคะแล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะคะปีหน้าเจอกันใหม่ก็คือสัปดาห์หน้านั่นเองปีหน้าเจอกันใหม่นะคะก็ ครูถือว่าอวยพรสำหรับในคลิปนี้ไปเลย Merry Christmas and Happy New Year เลยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะมีความสุขสมหวังนะคะตลอดปี 2567 ที่กำลังจะมาถึงนี้แล้วก็ตลอดไปเลยนะคะก่อนจากกันอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถสนับสนุนช่องครูนะคะด้วยการกดปุ่มหัวใจ Super Thanks ด้านล่างได้เลยนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ